มื้อนี้สิย่างปลาหมึก
อืม
แบบเป็นโตโต
อืม
ควักไส้ออกก่อนนะจ๊ะ
อืม อืม อืม
แบบนี้
อืม เอาเลย
ยาวเลยว่าซั้นว่า
อืม
สี่ตัวแล้ว เสร็จไปแล้วหนึ่ง ต่อไปจะเสียบเครื่องหมัก เตรียมเครื่องหมักใส่น้ำประมาณครึ่ง ใส่ชูรส น้ำตาลตัดเค็มนิดนึง น้ำมันหอย แม็กกี้ความนัว ดำหวานเพิ่มสีสัน ซีอิ๊วดำหวาน ผงขมิ้นสองช้อน ทีนี้ก็มาบั้งปลาหมึก เสียบ บั้งบั้ง สามตัว เฮ็ดกินเองบ้านบ้านก็จะประมาณนี้จ้า หนวดหมึก
นี่
หนวดปลาหมึก
ปลาหมึกอ่า
หนวดปลาหมึก
อืม อ้าว เออ
เผ็ด เบียร์เย็นเย็น มื้อนี้หน้าสดคักวันอาทิตย์ <laughs>